สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะวัน EP นี้ก็มาพบกับคุณครูจี๊บครูชนมุกดอกพยอม วันนี้คุณครูจะพามารู้จักกับสระโอค่ะสระโอแบบนี้กลมๆนะคะสระโอนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆพร้อมไหมยังคะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปพบกับสระโอเลยค่ะเด็กๆ
เด็กๆ คะ เรามาฟังเพลงสระโอกันก่อนค่ะ
โยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอโทโทโคโต โอ โฮ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้งช่างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอโทโทโคโต โอ โฮ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้งช่างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ
ภาพแรกก็คือ โบนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยค่ะบอใบไม้ สระโอ บอโอโบ บอใบไม้ สระโอ บอโอโบ โบสีอะไรคะเด็กๆ สีแดงนั่นเองค่ะ โบแดงค่ะเด็กๆ ภาพต่อมาค่ะ ภาพนี้คือภาพวัวค่ะ วัวมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโคนั่นเองค่ะ โคตัวผู้หรือตัวเมียคะเด็กๆ ดูที่ไหนคะ สังเกตดูตรงไหน ดูที่เต้านมของเขานะคะ ว่าถ้ามีเต้านมแบบนี้ คือโคตัวเมียค่ะ คอควายสระโอ คอโอโค คอควาย ซาละโอ คอโอโค โคมีกี่ขาคะเด็กๆลองนับดูสิคะ ต่อมาค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรทราบไหมคะเด็กๆลมออกหูเลยค่ะนึกออกไหมคะ ภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพนี้ก็คือ โมโหนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆควรฝึกสงบจิตสงบใจไม่ให้โมโหอะไรง่ายๆนะคะ เรามาฝึกอ่านคำว่าโมโหกันดีกว่าค่ะ มอม้าสระโอมอโอโม หอหีบสระโอหอโอโห โมโห มอโอโม หอโอโห ภาพต่อมาคือภาพ ใบโพค่ะเด็กๆมีลักษณะ แบนๆใหญ่ๆสักหน่อยนึงนะคะสีเขียวๆ ปลายแหลมๆคล้ายๆรูปหัวใจนะคะ พอพาน สระโอ พอโอโพ พอพาน สระโอ พอโอโพ เราจะเห็นใบโพอยู่ตามวัดนะคะเด็กๆ ภาพต่อมาค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆภาพนี้ก็คือภาพโซ่นั่นเองค่ะเด็กๆโซ่เอาไว้ทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่นเอาไว้ ล่ามสัตว์อย่างเช่นคำว่าซอโซ่ล่ามที เด็กๆจะพบเห็นโซ่ได้ที่ไหนบ้างคะบางทีลายโซ่ก็เอามาทำเป็นลายสร้อยคอทองคำได้ค่ะโซ่กุญแจมือของตำรวจนะคะเอาไว้จับผู้ร้าย หรือเอาไว้จับนักโทษในที่กุมขังนะคะ ซอโซ่ ซาลาโอซอโอโซไม่เอกโซ่ ซอโซ่ ซาลาโอ ซอโอโซไม่เอกโซ่ คำที่มีสระโอ กอโอโก ขอโอโข สอโอโส ซอโอโซ จอโอโจ อโอโอ ลอโอโล ผอโอโผ
เด็กๆคะ เรามาทบทวนคำที่มีสระแอกันดีกว่าค่ะสระแอมีอยู่2ตัวนะคะ คำที่มีสระแอมีคำว่าอะไรบ้างคะ เช่นคำว่าแคค่ะคอควายสระแอคอแอแค กอไก่สระอากออากาฟอฟันสระแอฟอแอแฟ กาแฟลอลิงสระแอลอแอแลดอเด็กสระอูดออูดูแลดู บอใบไม้สระแอบอแอแบ มอม้าสระอือมออือมือแบมือ พอพานสระแอพอแอแพ หอหีบสระแอหอแอแห กอไก่สระแอกอแอแก งองูสระแองอแอแง จอจานสระแอจอแอแจ ขอไข่สระแอขอแอแข ออ่างสระแออแอแอ นี่คือสระแอนะคะเด็กๆที่คุณครูทบทวนให้เด็กๆจะได้ จำได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเด็กๆ